อย่างการใช้ฟิลเลอร์คุณหมอเพื่อเติมจุดที่ เป็นหลุมให้เต็มเนี่ยนะครับใช้บริเวณส่วนไหนของใบหน้า
บริเวณหลุมสิวบริเวณไหนทุกบริเวณเลยครับสามารถเติมด้วยสารเติมเต็มได้หมดเลย
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับว่าหลุมมากน้อยขนาดไหนบางทีเราอาจจะใช้วิธีเทคโนโลยีอื่นๆแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็อาจจะต้องใช้สารเติมเต็มเนี้ยเข้ามาช่วยครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างโบท็อกอย่างเงี้ยค่ะมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
อย่างน้องปอแก้วเนี่ยมีปัญหารู้สึกกังวลเรื่องของแก้มที่ป่องใช่ไหมครั่บเพราะฉะนั้นนวัตกรรมที่เข้ามาช่วย
ใช
ตอบโจทย์ของกรณีของน้องปอแก้วนั่นคือการใช้ Botulinum Toxin นั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้หน้าดูเรียวและแก้มดูตอบด้วยนะครับซึ่งบริเวณที่จะทำการนำสารเติมเต็มเข้าไปประทานโทษครับนำสาร Botulinum Toxin เข้าไปเนี่ยก็คือจะบริเวณช่วงที่ จับแล้วดูมีเนื้อนั่นเองนะครับพอประทานโทษนะครับ
ค่ะ
พอจับบริเวณนี้ครับที่จะต้องนำสาร Botulinum Toxin เนี่ยเข้าไปนะครับส่วนบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นบริเวณของกล้ามเนื้อนะครับพบว่ากล้ามเนื้อของน้องปอแก้วนะครับที่ใช้ในการยกกรามเนี่ยครับยังน้อยอยู่ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ Botulinum Toxin แต่ว่าเราจะใช้ Botulinum Toxin บริเวณที่เป็นของไขมันซะมากกว่าครับ
อือฮึ
แล้วแก้มเนี่ยก็จะดู ตอบลงครับ
อืม มันต้องใช้เวลาพักฟื้นไหมคะ
ไม่ครับไม่ต้องพักฟื้นอะไรสามารถแต่งหน้าได้ตามปกติหลังจากที่เราได้เอานำสารนั้นเข้าสู่ร่างกายซึ่งปกติแล้วจะงดนะครับไม่ให้นอนราบอย่างน้อยประมาณ4ชั่วโมงนะครับ
อ๋อ แล้วอย่างแบบมันต้องใช้ระยะเวลาในการทำแค่ไหนอะคะแบบ ต้องทำตลอดหรือว่าแบบมีช่วงระยะเวลาของมัน
ปกติแล้ว Botulinum Toxin นะครับจะอยู่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวและการดูแลด้วยอย่างบางคนดื่มแอลกอฮอล์เยอะบางคนทำทรีตเมนต์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับความร้อนโดนไอน้ำเข้าอบซาวนาบ่อยๆอาจจะทำให้ตัวยาครับสลายเร็วกว่าปกตินะครับบางคนอาจจะอยู่ได้ถึง1ปีบางคนอยู่ได้ถึง8เดือนอันนี้อาจจะบอกเป็นตัวเลขตายตัวได้
อืม
ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไรขึ้นอยู่กับการดูแลของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
อืม คือไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรา
ครับ
นะครับเราใช้ชีวิต ถ้าเกิดโลดโผนหน่อยเที่ยวดื่มก็จะอยู่กับเราน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าชีวิตแบบปกติแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะอยู่กับเราได้เป็นปีเหมือนกันใช่ไหมครับคุณหมอครับอืม
ครับ ครับ
ค่ะแล้วอย่างถ้าที่ดัดฟันอยู่เงี้ยค่ะสามารถทำโบท็อกได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกัน
ครับ
อือฮึแล้วทีนี้ถ้าเกิดเขาทำไปแล้วคุณหมอ ระยะเวลาเราทราบอยู่แล้วจะอยู่กับบนใบหน้าเราได้ประมาณเท่าไรนะครับทีนี้ถ้าเกิดกรณีฉีดนะครับ Botox เข้าไปจะฟิลเลอร์ต่ออย่างเงี้ยมันจะต้องมี timing ที่ห่างกันไหมอย่างบางคนบอกว่าโอ้โฮจะต้องมีหลายขั้นตอนที่จะแก้ปัญหาบนใบหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ทั้งฟิลเลอร์ด้วยทั้ง
ครับ
Botox ด้วยสามารถทำพร้อมกันเลยได้ไหม
สามารถทำพร้อมกันเลยได้อันนี้ขึ้นอยู่กับปัญหาว่าหรือว่ากังวลเรากังวลตรงไหนมากที่สุดเราควรจะแก้ปัญหาตรงนั้นก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดแล้วก็ค่อยๆเป็นลำดับไปบางทีเราอยากจะทำทุกอย่างในคราวเดียวกันมีคนไข้หลายๆคนนะครับอยากทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จในคราวเดียวกันเลยอยากจะ ทั้ง botx ทั้ง Filler ก็สามารถทำได้แต่บางคนเขาอยากจะแก้ค่อยๆแก้ทีละจุดไปก็ช่วยได้บางทีอาจจะใช้แค่ตัวสารเติมเต็มอย่างเดียวก็พอแล้วปรากฏว่าหน้าก็จะเอิบอิ่มเองริ้วรอยก็จะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องใช้
อืม
botx
อื
อืม
มน่ะเห็นไหมสบายใจไหม ถ้าเกิดสบายใจแล้วเดี๋ยวเราเบรกคลาย กังวล <laughs> ข้อกังวลใจแล้ว